ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายครับวันนี้ B Series นะครับ บี สิบหก เอ เข้ามาด้วยอาการ เดินไม่ครบสูบนะครับกับ มีควันออกที่ท่อระบายไอที่ฝาวาล์วนะครับอันนี้ก็เปิดฝา เสร็จแล้วก็เปิดอ่างนะฮะ แล้วก็ถอดลูกออกมาดูครับ น้องเจ้าของรถก็ลุ้นด้วยใจจดใจจ่อนะครับ เราก็พบแล้วว่า ร่องแหวนนะครับได้แตกหายไปนะครับอันนี้ก็ทำให้แรงอัดรั่วนะอันนี้ ก็ปอกก็มีรอยนิดหน่อยครับไม่เยอะนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกสูบใหม่กับแหวนใหม่นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ตามปกติส่วนสาเหตุ มาน่าจะมาจากไฟแก่นะครับ อภินิหาร B Series ครับ